คว้ารางวัลใหญ่ กลายเป็นธรรมเนียมพิเศษที่ถูกจับตามองไปแล้วสำหรับกิจกรรมการจัดงานฉลองปีใหม่ณคฤหาสน์มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่รวบรวมเอากองทัพนางเอกซูเปอร์ของเมืองไทย อาทิอ้ำพัชราภา นุ่นวรนุช แอนทองประสม แอฟ ทักษอร ศรีริต้าเจนเซ่น นัทมีเรีย เชอรี่เข็มอัปสรและอื่นๆ มาร่วมสนุกสนาน enjoy moment กันท่ามกลางบรรยากาศส่วนตัว ส่วนตัว นอกจากนั้นแล้วภายในงานก็ยังมีอีกหนึ่งในไฮไลท์เด็ด ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือการจับสลากของขวัญปีใหม่ ซึ่งในปีนี้นางเอกสาวผู้โชคดีที่ได้รางวัลใหญ่ของงานก็คือแอฟ ทักษอร เพราะเจ้าตัวพกความเฮง ความปัง มาแบบแน่นๆ จนสามารถหอบเอาทองคำแท่งหนัก สามสิบ บาท มูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านกลับไปนอนกอดที่บ้านได้แบบสวยๆ แถมยังมีหนุ่มรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนท์ชานนท์มาช่วยดูแลและร่วมเป็นกำลังใจให้อีกด้วย ขณะที่เพื่อนสาวซุปตานอกจากจะพากันดีใจไปกับโมเมนต์พิเศษ ที่ทั้งตื่นเต้นและสนุกสนานกันแบบเต็มที่แล้ว ก็ยังมีชาวเน็ตหูดีแอบได้ยินเสียงแซวดังแว่วมาไกลๆด้วยว่า แฟนก็มีทองก็ได้ ณจุดนี้ทำเอาคนรับของรางวัลออกอาการเขินน่าดู อีก